ผมมาที่วัดหนองก๋ายที่นี่นะครับที่จริงไม่รู้จักในสารระบบความคิดเลยครับ มาเพราะว่ามาเที่ยวกับทัวร์ ที่ปายปางอุ๋ง ขาลงเนี่ยทางคนขับรถที่สนิทกันชื่อคุณโจเนี่ย บอกว่าศรัทธาที่เนี่ยศรัทธาที่วัดเนี่ย ชวนมาเที่ยว ชวนมาไหว้พระ ก็มา วันที่มาก็ไม่ไม่ไม่คิดอะไรแล้วครับประกอบกับวันนั้น ลูกก็โทรมาบอกว่า เออ สอบเภสัชไม่ผ่านเพราะลูกเรียนอยู่เภสัชรังสิตนะครับ ฮะ สอบแล้วไม่ผ่านก็คือต้องเรียนซ้ำชั้นนะว่าง่ายๆก็ ก็ไม่ไม่รู้จะทำไงก็ด้วยความสับสนนะครับ วันนั้นมาถึงที่นี่ก็เลยอธิษฐานว่า ถ้าลูก สอบเภสัชผ่าน นะครับจะมารักษาศีลให้หนึ่งคืนนะครับเพราะว่าการบนต่อหลวงพ่อใหญ่ที่นี่ต้องมารักษาศีลหนึ่งคืน ก็ก็คิดว่าคงไม่นั่นอะไรก็กลับไป ผลปรากฏว่าลูกสอบอีกที นะครับจากที่ตก เภสัชนะครับ ได้เกรด บี ก็เลย มาครั้งแรกมาครั้งแรกนะครับ สำหรับมาครั้งนี้เป็นครั้งที่ สองในการแก้บน นะครับเพราะว่า มีเรื่องที่เกิดขึ้นบางที ขออนุญาตไม่เปิดเผยแล้วกันมันแก้ไม่ได้ นะครับ และอยู่ๆเราก็ขอให้ หลวงพ่อใหญ่ที่เนี่ยน่ะ ช่วย ให้มันผ่านพ้นไปได้ดี สิ่งที่เราคิดว่ามันแก้ไม่ได้แล้วนะ มันเหมือนเส้นยาแดงผ่าแปดแล้วนะ มันถูกแก้ไข เหมือนอย่างเนรมิตให้หายไป นะครับส่วนตัวก็เลยมีความศรัทธา ที่นี่มากพอสมควร ถึงแม้จะเป็นวัดเล็กๆที่ดูแล้วเหมือนจะไม่มีในสารระบบความเชื่อเท่าไหร่นะแต่มีความศรัทธามาก ครับผม วันนี้ตั้งใจมารักษาศีลที่นี่นะครับหนึ่งวันเต็มนะครับแล้วก็จะออกศีล ที่นี่ในวันพรุ่งนี้นะตอนสายๆแล้วก็เดินทางกลับจังหวัดสระบุรีเพราะไม่ใช่เป็นคนที่นี่เป็นคนมาจากสระบุรีครับ ครั้งแรกที่มา รักษาศีลที่นี่นะครับ เราไม่รู้หรอกที่จริงมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย ว่าถ้าวันนี้ผมแก้ไขเรื่องนี้ไม่ได้ ลูกที่เรียนเภสัช จะหมดอนาคต ก็คือจากนักเรียนเภสัชจะกลายเป็นนักโทษ มันไม่มีที่พึ่ง นะครับที่นี่เป็นที่พึ่งสุดท้ายแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยเราต้องกลับไปให้ทัน นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาเนี้ย นะครับผมขับรถจากที่นี่ออกจากที่นี่ประมาณสองโมงกว่าๆนะครับ เดินทางถึงพระพุทธบาทสระบุรี ประมาณสัก บ่ายสองโมงกว่า ขับด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่มี นะครับเพื่อไปแก้ไขปัญหาให้ลูก ให้สำเร็จได้ ทั้งที่มันไม่มีโอกาสแล้ว นะครับทำให้ลูกผม จากต้องหมดอนาคต กลายเป็นคนมีอนาคตอีกครั้ง และลูกชายของผมก็บวช มันเหมือนกับเราศรัทธา ศรัทธาและเคารพผมคิดว่าผมศรัทธาและเคารพต่อองค์หลวงพ่อใหญ่ที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยนะครับ และ สิ่งที่ผมได้รับ ผมคิดว่าเป็นอานิสงส์ที่ผมได้มีโอกาสมากราบไหว้ท่านเท่านั้นเอง และท่านก็ส่งผลให้ ปัญหาทุกอย่างนะครับของผม ผ่านไปได้ดี นะครับ